เดือดยวบยวบเลยเฮ้ยเกมนี้ยังไงเนี่ย โอ้โหดูดิ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยขออีกตัวนึงขอติ้วนึงโอ้ยยังไง โอ้โหไม่มาเลย โอ้ย ยังไงยังไงยังไงจังหวะนี้โอ้โหไป มานะเออมาดูกันครับผมฮะเข้าฟรีครั้งแรกจ่ายเท่าไหร่ คำเตือนคลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตามโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงินเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะหนูหนู สวัสดีครับผมนะกลับมาพบกับเฮียนิวเช่นเคยนะครับนะอ่าวันนี้เฮียนิวก็มาแนะนำเกมนะครับโจรสาวนะมาเล่นโจรสาวกันนะกับเทคนิคฮะเหมือนเดิมมาผมสามสามขีดสองฮะเปิดโบสามปิดโบสองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะทุนสามร้อยจะปั่นขึ้นไปได้เท่าไหร่นะครับผม ยังไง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 โอ้ยน่าจะหล่นนะฮะ เอาแล้วโจรสาวกูมาว่าวิ่งผ่านเฉย มาไหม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 ขอตัวหนึ่ง ขอสเก็ตติ้วมาอีกตัวดิมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยโอ้ย ไปต่อยสักสามสิบหมุนนะเอ้ยยังไง ยังไงมาไหมโอ้ยยังไม่หล่นนะ เอาเรื่อง ว้า โดดยบยวบเลยเว้ยเฮ้ยเกมนี้ยังไงวะเนี่ย โอ้โหดูดิดูดิ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยขออีกตัวหนึ่งขอติ้วหนึ่งโอ้ยยังไง มาเปล่าฮะจังหวะนี้ต้องมาแล้วแหละโอ้ไม่มาเว้ย เอ้ย ยังไงยังไงยังไง scatter มาหรือเปล่าฮะจังหวะนี้โอ้โหไอ้มาว่ะ มาช้าแต่มานะเออมาดูกันครับผมฮะเข้าฟรีครั้งแรกจ่ายเท่าไหร่ โอ้ยหายวบหายวบโอ้ยหายไปไหลไปไหลไปเอ้ย ขอเต็มคาราเบลมันหน่อยเด้ดูดิว่า โจรสาวมันจ่ายขนาดไหนวะอยากรู้ฮะโอ้ยวายเต็มหน้าไปต่อดีเออสวยฮะไหลไหมไหลอีกไหลอีกไหลอีกเอออ้าว โถ่ แต่ก็ big win มาอยู่ฮะ big win แรกมาแล้วนะครับผม เหลืออีกห้าหมุนขอหนักๆ เอ้ยโจรสาวมาแล้ววายมาเต็มแถว โอ้โห มาแต่ไม่ได้ฮะ อ๋อ จ่ายเบาๆฮะเคช่องแรกดิ โอเคครับผมฮะอ่าเข้าฟรีจ่ายมาหนึ่งร้อยสิบสองบาทนะหนึ่งหนึ่งสองนะครับ ไปต่อครับผมฮะเออไหลปุย ลองไล่ bet ขึ้นมานิดนึงฮะอ่าถ้ามันนิ่งต้องลองไล่ bet ครับผมนะไปสักสามสิบหมุนฮะ bet ห้าบาท ยังไงยังไงเปลี่ยน bet มาเลยเปล่าอึดอึดอึดโอ้ยขออีกนิดนึงอึดอึดโอ้ยเหี้ยแม่งมาไม่ถึง ตัวสุดท้ายยังไงขอหน่อยว้า จบแล้ว เอามาเฉยฮะเปิดโบปุ๊บมาปั๊บเลยนะแต่เวลาเข้าฟรีผมจะปิดโบนะครับนะสังเกตดีๆเนาะ ว่าผมจะปิดโบช่วงเวลาเข้าฟรีฮะไอ้ขอหนักๆมาหน่อยไหลหนักๆมา ไอ้ เอช่องแรกมาไหมมาไหมโอ้โหเกินไป เออไหลไปยาวๆเลยฮะเก็บคูณไปเรื่อยๆฮะโอ้โห จ่ายอย่างกันนุ่นนะฮะ เบาเกิน เอาละเอาละไอ้เหี้ยหล่นให้เดี๋ยวเบาเบาเอ้ยวายมาสองแถวได้เรื่องดิ โอ้ big win มา โอ้ยข่าวฟรีจ่ายเท่าไหร่ครับเนี่ยสองร้อยยี่สิบเก้าบาทเยเดอร์ไปต่อดีครับ มาไหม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 ขออีกตัวหนึ่งขออีกติ้วหนึ่งโอ้ย ไม่มาสามไปสักสามสิบหมุนละกันเอ้ยแข็งอยู่เหมือนกันนะสำหรับโจรสาวนะฮะใจยากอยู่ฮะ อ่าเดี๋ยวมาลองดูกันฮะ ไหลปุยหลุยไปเออไหลไปอีกฮะไหลไปอีกเออสวยครับผม ตู้เซฟมาช่องสองทีฮะตู้เซฟหล่นมาช่องสองหน่อยตู้เซฟมาเออเต็มคาราเบลฮะ ไหลโอ้แม่งไหลเบาเบา ไม่มามันเคี่ยวฮะขอเบ็ดสิบบาทวัดดวงมาเลยฮะอ่า บวกก็รอดฮะโดนก็พอครับผมอ่า เอ้ยขอเต็มคาราเบลมาหน่อยโอ้ยไหลปุ้ยไหลปุ้ยไหลปุ้ยเออเต็มคาราเบลหน่อยดิโอ้คูณไม่มีเนาะ ยังไงยังไงยังไง ขออีกติ้วหนึ่งอ๋อ ยังไงได้ลุ้นอยู่ฮะ ขอ scatter อีกหนึ่งอันนะฮะเออมาหน่อยฮะ มาไหมเออมา มาช้าแต่มานะ ไหน bet สิบมาจัดเต็มคาราเบลมาดิ โอ้เนื้อจะว่าวทุกหมุนเลยนะฮะไหลปุ้ยไหลปุ้ยเออไหลไปอีก ไหลอีกไหลอีกโอ้ย big win มาก็ยังดีฮะ โอ้เสียดายเสียดาย ไหลหน่อยไหลหน่อย เอ้ย มาเบาๆไปที่สามร้อยกว่าบาทนะมาช้าดีกว่าไม่มาครับผม เอ้ยไหลยาวๆขอไหลยาวๆไปทีดิ ไม่ไม่ไม่เออไหลปุยไหลปุยไหลปุยเอ้ยกระเป๋ามาช่วงแรกดิ เอ้ยยังไหลอยู่ฮะ เออไหลไปอีกฮะ ไหลไป ไหลยาวๆโอ้จบแล้ว เอาเรื่องนะฮะเอ้ยมาช้าแต่ก็มานะ ลองกันดูครับลองเทคนิคนี้ไปใช้กันดูเนาะเปิดปิดโบนะครับนะอ่าถ้าใครใช้แล้วดีไม่ดียังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับนะอ่าวันนี้ก็ถือว่าหอมปากหอมคอแต่ก็ไล่เบ็ดขึ้นมาด้วยนะครับนะไม่ใช่เปิดปิดโบอย่างเดียวก็ขึ้นมาเป็นเก้าร้อยกว่าเนาะเกือบพันนะฮะกำไรหกเจ็ดร้อย อ่าก็ถือว่าหอมปากหอมคอพอมันจ่ายยากอยู่จ่ายถ้าจ่ายยากอย่าไปฝืนมากฮะถือว่าได้กำไรแล้วก็พอนะครับนะอ่ามาลองกันดูเอาไปลองใช้กันดูฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าฮะมาดูกันว่าผมจะเอาเกมไหนมาเล่นเนาะอ่าเราใช้เทคนิคไหนนะครับผมนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ